ครับท่านผู้ชมครับ
เอาไปเอา ตัวเล็ก
เดี๋ยวจะนับขั้นบันไดเด้อหนึ่ง
หลวง อ๋อหลวงตาสิพาไปขอโชคขอลาภครับ
สอง แปด เก้า
นี่ครับแฟนผมก็กำลังนับขันบันไดอยู่ครับท่านผู้ชม
เอ็ด
ว่า
ยี่สิบสอง
สิได้จักขันครับ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ สิบหกเลย ยี่สิบห้า
โอ้เมื่อยจังครับท่านผู้ชมครับ
หก
เบิดแห้งแล้วครับ
เจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่
นี่ครับ
สามสิบสี่
มาขอโชคขอลาภครับ โอ้เหนื่อยครับเดี๋ยวได้ผมจะทายตรงนี้ให้เบิ่งครับ ห้าสองห้า สี่ห้า
สองห้า
สองห้าสี่ห้า
บันไดนี้ทำเสร็จมั้งอะ
อ่า สร้างปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้าครับ นี่ครับ บันไดนี่นะครับ สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เสร็จเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้าครับ ครับ โอ้เหนื่อย ถึง
มาถึงพระนอนใหญ่
นี่ นี่ครับท่านผู้ชม
ขึ้นบันไดมาทั้งหมดห้าสิบสองขั้น
กี่ขั้นนะ
ห้าสิบสองขั้น
ครับบันไดขึ้นมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมหาสิบสองขั้นครับ
หอบเลย
มาถึง ข้างบนนี่ครับพระใหญ่นี่ครับ
ห้าสิบสองขั้น
ห้าสิบสองขั้นเนาะ
เพิ่งเพิ่งในข้างข้างพระ
ตรงกับใบ เลขทะเบียนรถหลวงตาเลย ห้าสอง
ห้าสอง
ครับคำแก้วได้รับราชการนะ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองขั้น
งวดที่แล้วผมหน้ามาได้สี่สิบห้าเพราะว่านับพอดพอดแค่ฟังผม
เออแม่ก็มาหอดนี่ฉันหาสิบสองหอดหอดตรงนี้ได้นะคะ
นี่ครับ
ห้าสิบสองขั้น
เมื่อย
หอบ เลขขึ้นไปข้างบน
ฮะ
บนคางมีพึ่งอยู่คางค่ะ
โอ้ยครับดีท่านผู้ชมท่านผู้ชมสังเกตเบื้องตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณข้างของอ่าพระพุทธรูปครับ มีห้างผึ้งบักใหญ่ครับ
ที่ใต้ข้างเนาะ
รังผึ้งบ่ครับหลวงตา
แม่น เมื่อปีนี้เรากำลังออกไปเดือนที่แล้ว
นะครับ อยู่ใต้ข้างพระใหญ่นะครับท่านผู้ชม
บังเลย
นี่ครับท่านผู้ชม รังผึ้งบักใหญ่เลยครับ
เราว่าบ่เฮ็ดหยังเลยออกไป
เป็นจังได
เมื่อยครับ ทั้งหอนทั้งหอบผมไม่ไกลๆนี่
เดี๋ยวเดินช้าๆเลย ฮะ
มื้อนี้ผมพา เขยอีสานใต้ครับกับคำแก้ว พาเพิ่นมากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับภายใน งวดที่แล้วผมมา ได้เลขไปทิ้งครับเก้าสามห้าตรงๆเลยครับงวดนี้ผมก็เลยพาพาพาเพิ่น มาเบิ่งโชคนะครับ เพื่อคำแก้วเพิ่นมีดวงนะช่วงนี้ครับ จะไล่พาเพิ่นมานำเพื่องวดนี้เพิ่นแสงโชค เดี๋ยว ลุ้นไปพร้อมกันครับงวดวันที่หนึ่งตุลาหกสี่ โอ้ สุดยอดครับ ทั้งห่อนทั้งเมื่อยทั้งแดด
แดดก็ฮ้อนบนเขาด้วยเนาะ
อยู่เทิงสูงสุดครับนี่ บ่แม่นไกลๆได้ใกล้เติบเลย
จอดรถข้างล่างก็เดินขึ้นมา มีเสียงสวดหยัง
โอ้เพิ่นเปิดเพลงเลย สวดมนต์ทิเบต
บ่
มาครับเดี๋ยวเบอร์ข้างหน้านะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
อ๋อรอบที่แล้วก็มารอบหนึงแล้วบ่
หนึ่งรอบเลยพูนไปสุด
ไปเดินตามหลวงตาไปกันครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้หลวงตากำลังจะพาไป
เราต้อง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 
ดอกหยังเนาะนี่สีแดงนี่
เอออันนี้เขาเรียกดอกอะไร
นี่ก็ดอกไม้ งามคือกันมีสีม่วงนำ
พูดมันยังไง
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้หลวงตาครับพาเดิน มาเอาโชคเอาลาภครับ
หนึ่งสองสามหอบแล้ว
อ่าครับยังบ่ถึงอยู่ครับ เดินมายังเมื่อยเลยครับท่านผู้ชม
สองสาม
อยู่ในป่าลึกขนาดเลยครับ
หน้าภาคของเขาเนี่ยวะ ป่า มักในเมือง
โอ้ท่านผู้ชมขึ้นเขาแล้วก็เห็นนี่ก็สิลงเขาเลยครับพี่นี่
เป็นหนองน้ำเลย
มีโขดหินเต็มเลยครับ
นี่เด้มันเลิกนี่
ระวัง
จะอยู่หมอแห่ง
แล้วเราก็ต้องลงไปลงไปข้างล่าง
นี่ครับ
ถ้าใครโหลดได้ก็โหลดถ้าโหลดไม่ได้มันมีทางเบี่ยงไปทางนั้น
เอาต้องลงไปข้างล่างนี่บ่ครับ
ใช่นี่นี่ทางลงไปทางนี้
เอ้าลงไปยังละขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วลงไปยังละ
นี่ครับ ต้องลงไปขอจากข้างล่างนู่นครับนี่ครับคุณผู้ชม
ยาลำคนเพิ่น
เอาขึ้นลงไปเร็ว
อย่าไปไกลมานี่
เสียว
โอ้เสียวครับสูงจัง
เลิกเลย
มันต่อเลยเนาะ
เอาลูกตาพาเที่ยว
ทำเกี่ยวกับอะไรได้อ้วน
ครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ถือว่ามาเที่ยวน้ำกันเนาะครับ
เอาโชคเอาโชค
หลวงตาพาเที่ยวครับมาเอาโชคน้ำครับ
นี่เขาก็ เอาลงเรียงไปมา เดี๋ยวผมจะ เอาเขาลองพระพระจะเล่นกลให้ดู
ท่านท่านผู้ชม อาจารย์เพื่อนสิรอดไปครับ
มันจะ มันย่อตัวในมือ
ไปทางลัดครับ
มันถ่ายแยกสุด อ๋อไปดูสิ
ผมผมสิล่องเป็นคนที่สองนะครับท่านผู้ชม
แล้วที่เขาได้ป่ะตัวยังอยู่ไง
เราเอาเอาเอาคอเรา
เดี๋ยวผมสิปิดไอ้นี่กัน
เราเอาคอเราตรงที่แคบๆนั่นแหละ ตัวเราก็ย่อลง
นี่ครับอาจารย์เพิ่นไปแล้วครับท่าน
มา
สะพานได้ได้โชคได้นี่
ผู้ชม ครับ
เอาเราเหมือนเขยอีสานใต้ปิดเด้
แต่ผมอ้วนจังครับ เดี๋ยวผม
เอาเอาเอา
ปิดโทรศัพท์กันครับ
เป็นธรรมชาติของมันที่
นี่ครับผมหน้ารอดไปแล้วท่านผู้ชม
โอ้
ได้
โอ้ อันนี้เขาเขามาหาเหล็กหรือมาหายัง
<laughs> มาเล่นกล
โอ้ย
พูดได้เลยเว้ยคนหนึ่ง
ได้เซยครับ
ได้เลยเลยครับ
ผมหน้าไปแล้วท่านผู้ชม
อะไรคนหนึ่งก็พอแล้วรับแบ่งกันเด้อ
โอ้ย ได้แล้วครับ
แบ่ง
คุณครับ
ว่าได้โชคปันหมู่ได้วันนี้
โอ้ยคนขี้ลุกเลย
ยังขึ้นเทิงลงบ่เนี่ย เยี่ยม
ไปแล้ว
หางก็มีครบเลยครับ
เลขแปด
เป็นเหล็กชัดเนาะแปด
ท่านผู้ชมครับ งูหลอกคาไปครับ
มันตามบอกว่าเหล็กมานะ
แปด
แปดเนี่ยน้อยเนาะ
นี่ครับท่านผู้ชม ที่ผมผมเดิน
แล้วงูงูเขาตีเป็นเลขนะ
ลงมาตามป่านะครับ งูหลอกคาไปเป็นเลขแปดครับ
นี่แล้วแปดหนึ่ง
เห็นแต่
อันนี้แปดอันนี้ยาวๆมากับหนึ่งบน
บ่แน่เด้อเนาะ
แปดหนึ่งแปดเจ็ดว่าซั่น
เจ็ด
อืม
แปดเจ็ดนั่นนะมันเจ็ด
เห็นบ่แปดเจ็ดครับท่านผู้ชม
แปดหนึ่งกับแปดเจ็ด
เออถ้าออกมานี่ลงมาอีกรอบนึงนี่เมื่อยแห้งไหน
ครับนี่ อันนี้คาบงูด้วยครับนี่ท่านผู้ชม
เป็นเลขแปด
นี่ครับ
แล้วก็มีเถาวัลย์
งูหลอกคาบไว้ ถ้าวันก็เลขหนึ่งหรือว่าเลขเจ็ดก็ได้ครับ
เป็นตาขอแห้งเลย
อ่า
อืมแม่น
อีหยังนี่
จอมปลวก
จอมปลวกเนี่ย
ไม่ใช่ละ
ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนโชคดีมั่นๆสมปรารถนาครับงวดของวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ